พบกับบุ๋มนะคะ เชียงแสงซูบารุเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตจอดรถปลดเกียร์ว่างนะคะ ด้วย Subaru XV คันนี้นะคะ ค่ะ ก็มีวิธีง่ายๆเลยค่ะ นะคะค่ะ หลังจากที่เรา ขับรถมาแล้วนะคะ ทีนี้ต้องการที่จะจอดนะคะ เราก็จะมาปลดเบรกมือลงก่อนนะคะ โดยวิธีการ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดลงนะคะ สัญญาณที่ตัวเบรกมือดับนะคะ แล้วเราก็มาที่เกียร์ค่ะ มาที่เกียร์นะคะ บีบค้างไว้นะคะ แล้วก็ไปที่ปุ่มดับเครื่องยนต์นะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนมาที่ตำแหน่งเกียร์ N นะคะ ตอนนี้ระบบ อันนี้ถือว่าสำเร็จนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ดึงคันเกียร์ลงมาแล้ว แล้วมีเสียงติ๊ดเนี่ย แปลว่าอันนี้ยังทำไม่สำเร็จค่ะ จะต้องลองทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นมารถเราก็สามารถที่จะขยับได้ในกรณีว่าเราไปจอดขวางรถคันอื่นนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะมาสตาร์ทเครื่อง ออกไปขับตามปกตินะคะ ตอนนี้รถจอดเกียร์ N อยู่ค่ะ ก็ผมก็แนะนำว่าควรจะเลื่อนคันเกียร์มาที่เกียร์ P ค่ะ แล้วก็ ค่อยสตาร์ท นะคะ ส่วนเทคนิคการจำง่ายๆนะคะ ง่ายสี่คำเองนะคะ คือ ปลด บีบ ดับ แล้วก็ดึงนะคะ เทคนิคง่ายๆตัวนี้ สุดท้ายนี้ พวกเราเชียงแสงซูบารุเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีแนะนำวิธีการใช้รถในคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบพระคุณ